สวัสดีค่ะเพื่อน
เต๊ะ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 อาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ๆอ่าสองสวัสดีเพื่อนๆเรียบร้อยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะ วันนี้สองสาวมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆเอ่ย โอ้ยแก๊งนี้มาป่วนอีกแล้วนะคะ โอ้ใครชอบเหมือนเด็กๆบ้านนี้บ้างเนี่ย ชอบมากเลยนะคะ แก๊งนี้
แม่ไม่สายครั้งไงชอบ
อ่าสปังกี้นะคะ อ๋อเหรอคะอ่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรมาโชว์เพื่อนๆเอ่ยอ่า สติ๊กเกอร์เพชรนั่นเอง
ก็บอกอยู่ไงว่าเพชรเพชร
โอ้โห พี่เชอมี นี่มันจระเข้นี่จ๊ะ
มันตะแกรงนะ
ว้ายจระเข้มันดุขนาดเนี้ย แต่ว่าจะเอาเพชรมาติดให้สวยงามใช่ไหม
มันมันงับคน
โอ้ยมันจะต้องกลายเป็นจระเข้ที่สวยงามที่สุดแน่ๆเลยวิบวับวิบวับเลยนะจ๊ะ นี่เรามีสติกเกอร์เพชรหลายสีเลยเด็กๆ ของมินดาล่ะมินดาเป็นรูปอะไรจ๊ะ
มามาคู่
โอ้ฮอนกฮูกตาโต
แล้วเราจะอะไรของจระเข้เลยกอไก่มีไหม
Wow.
ไม่มีลูก เราจะติดเพชรให้ฮอนกฮูกกับจระเข้กันจะต้องสวยงามแน่ๆ นกฮูกตัวนี้เวลาออกไปหาอาหารเวลากลางคืนก็จะส่องแสงวิบวับวิบวับแน่นอนสวยงามมากแน่ๆเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นรีบไปกันเลยจ้ะ เย
เย้
้
นี่
อ่าพี่ชมีแกะจระเข้
เจ๊เจ๊
กับเพชรของเขาออกมาเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ
ไหน
เดี๋ยวเราจะมาแต่งเติม
อุ้ยเพชร
จระเข้ให้สวยงามกัน
ไม่มีสีแดง
มันเป็นสติกเกอร์ลูก มันแกะออกมาแล้วติดได้เลย พี่เชอมีเลือกเลยว่าจะเอาเพชรสีไหนติดตรงไหนนะจ๊ะ อ่า แกะเลย แกะแล้วก็ติดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ
แดง
โอ้โห
เออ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 
นี่มันงานละเอียดนะจ๊ะเนี่ย <laughs> งานละเอียดงานประณีต
เออเออ ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้จมูกจระเข้สีชมพูเม็ดแรกไปแล้วค่ะ เด็กๆ ต่อไปเอาสีเดียวกันไหมจ๊ะหรือสีอื่นพี่เชอมี อ่า ติดจมูกรูจมูกของ
เจน
จระเข้อุ้ยสีเดียวกันเลยจ้ะ
ไม่จมูกเขาอยู่นี่
เอ้าแล้วนั่นมันอะไรอ่ะ
ไหน
<laughs> เออใต้จมูกใต้จมูกจระเข้นั่นแหละจ้ะ
ไปไม่ได้
อ่านี่เนี่ย เราติดให้ทั่วๆเลยนะลูกนะ โอ้โหเยอะแยะมากมาย อ่าไล่เรียงลำดับมาเลย โอ้สีเขียว
อ่าสีแดง
อ่าสีอะไรจ๊ะ
สีแดง
แต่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 
ดึงมาเลยลูก
เบ๊ะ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 
เอ้ยสีเขียว
นี่
ไม่อะไร
เนี่ย แถวยาวไปเลย สลับสี นานมีสีชมพูอีกแล้วว่า นี่สีอะไรเอ่ย สีเขียว โอ้โห เริ่มเห็นความสวยงามนะคะ
แม่เหลือไม่กี่สีแล้ว
จ้า นู่นน่ะมีเป็นแผงเลยลูกเอ้ย นู่นน่ะ เอามาติดเลยจ้า สลับไปเลย กิจกรรมช่วงปิดเทอมค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยู่บ้านกันนะทำกิจกรรมอะไรกันเอ่ยเนาะพี่ชามีเนาะช่วงนี้ปิดเทอมนะจ๊ะเด็กๆก็จะอยู่ที่บ้านกันหรือใครไปเที่ยวที่ไหนกันเอ่ยถ้าไม่ได้อยู่อ่าถ้าไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ อยู่บ้านก็ควรมีกิจกรรมนะ
ถ้าเป็นบ้านไม้ถ้าไปเที่ยวอ่ะปลวกมันจะกิน
<laughs> โอ้ดูการ์ตูนเยอะไปหรือเปล่าพี่ชามี <laughs> อ่าดูการ์ตูนเยอะไปใช่ไหม
แม่แต่พอดีลองเพลงให้ดูนะ
เพลงอะไรจ๊ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เพลงอะไรจ๊ะเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ด
โอ้เพลงตื้อตื้อตื้ออาจ้าจ้าจ้าติดเพชรกันต่อเลยน่าลอกมาแล้ว
มันเป็นแผง
ตึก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 เลยเนาะดึงออกมาน่ะโอ้โหตึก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 เลยอ่ะ
ตึ๊ดพ่อตี
แต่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 พ่อตี
ตึ๊ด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 พ่อตี
แต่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 พ่อตี
ตึ๊ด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 พ่อตี
ตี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 พ่อตี
อ่ะ
อุ้ยติดเพชรไปด้วยร้องเพลงไปด้วยนะจ๊ะ อารมณ์ดีมีความสุขเหลือเกิน
เหลืออีกเม็ดเดียว
ลอกเลยตึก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 
แม่ตายสิ
โอ้ มาเลยมาเลยค่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
แม่แล้วแล้วก็เหลือตรงนี้
ใช่เรามีใบไม้นะเนี่ยพี่เชอมีมีใบไม้ดอกไม้เห็นไหมคะ
อ้วก
อ่า
มันจะพอไหมเนี่ย
พอพอสิอุ้ยใบดอกไม้ข้างล่างด้วยเขาให้มาเยอะอยู่พอพอพอแล้วพอพอติดทุกอันเลย
แล้วก็
มีกระถางดอกไม้ใช่มินดามันมีกระถางดอกไม้ข้างล่างด้วย
ไหน
แม่เดี๋ยวเราเพลงให้ดูอีกนะ
นี่ไงกระถางดอกไม้สวยงาม
ตึ๊ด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 
น้องก็ดูพี่ร้องเพลงอ่ะ
ที่ไอดีเวลาบา
อ่ะร้องเองซะเลย อุ้ยอารมณ์ดีกันค่ะสองสาว แม่จับช่วย ใกล้แล้วใกล้แล้วขาจระเข้สี่ข้างโอ้ติดเพชรวิบวับวิบวับเลยทีนี้จระเข้ไปอยู่ไหนใครก็มองเห็นเหมือนกันเนี่ย <laughs> ดีเลยค่ะ
แม่ดูคุณมา
คนจะได้ระวังตัวนะเวลาเห็นแสงวิบวับวิบวับของจระเข้ <laughs> ไม่ต้องเอาไปจัดแสดงโชว์จ้ะเนี่ยตัวเนี้ยเป็นจระเข้ที่มีอ่าเพชรติดต้องเอาไปแสดงโชว์เนาะ <laughs> อ่าขาอีกหนึ่งข้างใต้ท้องนี่นะจ๊ะ
ใต้ท้อง
อ่าท้องจระเข้นะ
ไม่ไม่อันนี้ตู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 
เออเนี่ยเนี่ยท้องเขาเนี่ยลูก
อันนี้ตูดตูด
ตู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 
อืม
ไม่มีตู
ใกล้แล้วใกล้แล้ว แล้วก็เหลือบนหลังเขานะจ๊ะบนหลังเขาที่เป็นอ่าแหลมๆเนี่ยอืม ผิวของจระเข้เขาจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะจ๊ะเป็น
ตะบุตะบัด
เออ เป็นแบบหนังหยาบๆอะลูก
ไม่ใช่โพลี่เห็นขายาวเหมือนเขตตะปาด
<laughs> จ้า เจตปาดเขาขายาวค่ะเขาเขากระโดดทีได้ไกลเลยนะจ๊ะ
แม่ไว้จระเข้กัดคนได้
โอ้ยมันเป็นสัตว์ดุร้ายจ้ะมินดา
แล้วมันพูกอะ
อุ้ย
นกฮูกไม่ใช่สัตว์ดุร้ายนกฮูกเขา
เหรอลูกพวกมันกัดไหม
ไม่กัดลูก ไม่กัดจ้า
แล้วถ้าเราทำใบเขา
อ่าเหลือแถวสุดท้าย โอ้ล่อมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยเหมือนยิงปืนทหารเลยเนาะพี่เฉมี <laughs> อ่าเหลืออะไรจ้า
ต่อไปพอลี่จะทำใบไม้
อืมใบไม้ดอกไม้นะคะ
ไม่ไม่
โอ้สวยงาม โอ้เขาให้มาแบบจุใจเลยนะคะเพชรเนี่ย ครบเลยใช่ไหมลูก ต้องพอเนาะพออยู่เนาะ อ่า อันนี้เหลือดอกนึง
ไอพอเล่นติดจระเข้ติดแล้วอะ
อ่าเสร็จแล้วสิพี่สาวเขารวดเร็วนี่ต่อไปเหลือกระถางดอกไม้ข้างล่างนะลูก
เหรอ
แล้วก็วันนี้
อ่าใช่อันนี้สองดอกอะจ๊ะ
แม่มันจะพอไหม
พอไหมจะมีเหลือกี่เม็ดลูกติดกระถางได้ไหมเขาโชว์กระถางด้วยได้ไหมพอไหม
พอ
อ่า พอดีหรือเปล่า อันนี้อีกสี่เม็ดนะ โอ้พอดีเลยเนาะเป๊ะๆเลย
อุ้ยเลยเห็นเป๊ะ
เป๊ะเลยเขาให้มาแบบเป๊ะๆเลย
ดู
พี่ขโมยล่ะ
ดู
พอดีเลยของมินดาก็เหมือนกันลูกจ้ะของมินดาก็เป๊ะๆเหมือนกันแหละ เขาจะต้องคำนวณแล้วว่าต้องใช้เท่าไหร่
นี่ไง
โอ้โห นี่มันจระเข้คอกไดคอกไดที่มีเพชรติดแบบสวยงาม
แม่แม่แม่จระเข้กัดคน
โอ้ยก๊บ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 
อืมไม่กัดเฮลสิกัดเฮลีสิ
โอ้นี่ค่ะผลงานของพี่เชอม กัดเหี้ยวเหรอ
อ่ะแม่แม่จะชมพูไม่เปิดติ้วติ้ว
โอ้กัดเหี้ยว โอ้ยจะมีปืนมายิงจระเข้อีก
ทีวี
โอ้ตัวนี้แข็งแกร่งจระเข้กัดไม่ได้หรอกเนี่ยเห็นไหมแข็งแกร่ง
เพราะว่าแข็ง
ใช่เขาแข็งแกร่งมากเลยตัวสีดำเนี่ยโอ้พลังเยอะ
ให้แข็งให้แข็งตัวแข็ง
นี่ค่ะ ผลงานของพี่เชอมีเพชรจระเข้สวยไหมจ้าวิงวิงเลยเด็ก
ตื้อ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 เอ มีสีจะไปกัน
โอ๊ย
ๆอ่า
อ๋อ
ต่อไปคิวน้องมินดานะจ๊ะเรามาติดเพชรนกฮูกกัน
น้องอาตัวนักคู่
อ่านี่มินดาเพชรพร้อม นกฮูกพร้อม
แม่ดู
โอ้นี่มินดาดึงออกมาแล้ว นกฮูกพร้อมสวยงามแล้วค่ะตอนนี้โอ้มินดาดึงออกง่ายเลยใช่ไหมมินดา
อ่ะมันเป็นไร
ไหนอะ
เนี่ยมันเป็นไร
อืม
ตัวเองดึงออกมากี่อัน <laughs> ดึงออกมาติดกันนะต้องแยกใช่ใช่มินดาแยก
อ่า
อ่า อย่างละอันนะ วงกลม วงกลมหนึ่งอันต่อเพชรหนึ่งอันนะ
พี่ขอดึงให้พี่นาได้ไหมแต่มันหก่พี่จะดึงแบบปูด
นี ไหนตรงไหนเอ่ยติดปีกก่อนเหรอมินดา
อืม
โอ้โห มินดาติดเอาติดปีกให้ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปที่อื่นนะ เราจะได้ดูว่าเหลือตรงไหนนะลูกนะ
อ้าว
จะได้ไม่ข้ามขั้นตอนไปนะจ๊ะ เดี๋ยวจะตาลายไง ติดไปติดมาตาลาย เอ๊ะตรงไหนติดบ้างหรือไม่ติดบ้างนะเด็กๆ โอ้ไปติดบนหัวอีกแล้ว โอ้มินดาติดทั่วราชอาณาจักรจ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวแม่ดูช่วยนะ ว่าตรงไหนยังไม่ได้ติด หมดย่างหมดย่าง
ยัง
นี่นี่นี่มาบนมือแม่นี่นี่เห็นไหมแม่ดึงไว้ให้เห็นไหม อ่ะทีนี้มินดาก็เอาไปติดเลยจะได้ง่าย ๆ นะ เดี๋ยวแม่เป็นผู้ช่วย อ่าเอาไป เออ
ไม่ไม่ตลับหู
อืม อ่ามาดึงไปเลย ติดปีกเหรอจ๊ะไปปีกแล้วเหรอ <laughs> อ่าสีอะไรชมพูไปไหนชมพูอ่ะปีก
เดท
แดงไปไหนแดง
อาติดปีด
ปีกโอ
ไม่
้ นกฮูกตัวนี้ยามค่ำคืนเขาต้องสวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ โอ้ยหนึ่งเดียวในโลกอีกแล้วนะจ๊ะ
แม่แม่น้องเห็นนกคู่คนจีนอ่ะ
อยู่ที่ไหนจ๊ะน้องเห็นที่ไหนจ๊ะ
อาก็อยู่ประเทศอื่นไง
โอ้อยู่ประเทศอื่น <laughs> ไปประเทศอื่นไปแล้ว <laughs> อ่ะพี่สาวหมดแล้วจ้ะพี่สาวช่วยหน่อยอ่ะพี่สาวช่วยลอกลอกอาเพชรหน่อยจ้า
ดายังไม่เคยไปนะ ดายังไม่เคยไป
ไม่น้องเคยไป
เออเออน้องเคยไปเที่ยวต่างประเทศจ้ะ <laughs> นี
อืม ตอนน้องเดินไป่เจอก็เจอลูก
โอ้โหดูสิ
อืมไม่ต้องกิน
ขนาดแม่ติดยังวิบวับวิบวับนะจ๊ะโอ้ยนี่คนหรือสัตว์ประหลาดเนี่ยโอ้ยจะมีดูดูมือแม่เป็นตุ่มอะไรเต็มเลย <laughs> โอ้ยมือแม่เป็นตุ่มตุ่มเพชร
แม่ทำตรงนี้สิ
<laughs> อ่าติดเลยแม่แม่แกะไว้ให้น้องค่ะน้องจะได้ดึงไปติดง่ายๆอ่ามินดาดึงไปเลยตุ่มเพชรตุ่มเพชร
แม่เป็นตุ่มอะไรอ่ะ น้องก็ไปคนเนาะเดินออกให้
<laughs> อ่าคุณหมอโอ้มินดาบอกจะเป็นคุณหมอเอาตุ่มเพชรออกให้แม่นะคะโอ้เก่งมาก
ไม่เอาไปตุ่มเพชร
เออแม่มีตุ่มเพชรอ่ะมินดาเอาไปติดเลย อืมสวยงามอ่ะโอ้ยนี่เหมือนกับบนคิ้วนกฮูกกันเมื่อกี้ อ่าปีกสลับสี
แม่ดูประเทศอะไร
อืม
แม่ดูภาษีดำเขาถืออะไร
แม่แม่แม่คุณหมอเอาตุ่มเพชรออกแล้ว
โอ้โหคุณหมอช่วยเหลือแม่นี่โอ้มือแม่สะอาดเหมือนเดิมแล้ว <laughs> นี่นะคะมือแม่สะอาดเหมือนเดิมแล้วเด็กๆอ่ามินดาดึงแถวใหม่
ตุ่มเพชร ต่อไปอีกอัน
โอ้ โอ้ยคุณหมอช่วยแม่หน่อย
เอ้ย ไม่มีแม่นึกตุ่มเพชร
มันมาอีกแล้วอะคุณหมอตุ่มเพชรมันมาอีกแล้วโอ้
คุณหมอแต่พี่ช่วยพี่ช่วยติดที่ขอช่วยสอ้งอันนะ
อ๋อ โอ หมอพี่สาวก็มาติดนกไหมคะพี่สาวนกอยู่ข้างบนก็มีนกตัวเล็กเห็นไหม
เขาเรียกติดนกตัวเล็กๆไม่ได้จะติด
อ่าโอเค
บ้านพวกนี้
อ่าใกล้หมดแล้วหมอใกล้หมดแล้ว
อ้าวอ้าวอยู่ไหนล่ะ
อ่า
เมื่อกี้
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วโอ้ยเหลือตุ่มสีแดงโอ้โห
แล้วก็อีกทีแล้วก็อีกก้อนเดียว
อ่า อ่า
เรือสีแดงอีกก้อนเดียว
ใช่แล้ว อ่าเหลือเพชรอีกเม็ดเดียวโอ้นี่สะอาดแล้วคุณหมอโอ้ตุ่มหายหมดแล
ต่อไป้น้องจะ
วโอ้แม่หายดีแล้ว
จะเอาอะไร
อ่าแถวใหม่แถวใหม
ดูนี้
่
ดูน่ารักนะอันเนี้ย
จ้า
ไว้นิ่งดูน่ารัก
อ่าดูน่ารักจ้ะ เออ
ปุ่ม
โอ้ตุ่มมาอีกแล้วจ้ะ
ไม่ไม่แม่เราคุณหมอบินดาน่ะ
อืม
แม่ถึงลูกศร
ไหนจ้าลูกศรอยู่ไหน โอ้นั่นมันอะไรเอ่ยต้นไม้ต้นไม้
ไม่ใช่ลูกศร
อืมอะไรอ่ะผลไม้อยู่บนต้นไม้หรือเปล่า
ไม่ลูกศร
ทีต้นไม้มันเหมือนลูกศร
เนาะเป็นลูกศรเลยเนาะบ้านนกนะสิใช่บ้านนกไหมเออบ้านนกบ้านนกนี่ <laughs> บ้านนกอยู่บนต้นไม้โอ้แม่ก็ดูอยู่
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เออเป็นบ้านนก เรียบร้อยแล้ว นกฮูกของมินดา โอ้สวยงามมาก โอ้โห เรียบร้อยค่ะ จระเข้ติดเพชรกับนกฮูกติดเพชรโอ้สวยงามมากๆ สติกเกอร์เพชรนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เก่งมาก บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ